สวัสดีครับ วันนี้ช่องกินอยู่กับมะเร็ง จะพาทุกท่านมาออกกำลังกาย เป็นมะเร็งก็ออกกำลังกายได้ ผมอายุ 57 ปี เป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 4 ผ่าตัดแล้ว ให้คีโมไป 12 ครั้ง แล้วก็จะรอให้คีโมอีก 1 คอร์ส ประมาณเดือนหน้า วันนี้จะพามาออกกำลังกายกัน นอกจากเราเป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้วเนี่ย ออกกำลังกายได้ ไปเที่ยวนอกบ้าน หาความสุข หาอะไรกินอร่อยๆ ทำร่างกายให้สดชื่น อย่านอนเฝ้าเตียง อย่าทำตัวให้เป็นภาระกับลูกหลาน จงทำตัวให้มีความสุข ออกกำลังกายตามอายุ นี่ครับ ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี มีสุขภาพที่ดี เราต้องหายจากโรคมะเร็งร้ายนี้ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งทุกคนบนโลกใบนี้ มาออกกำลังกายกัน อายุ 57 นะครับ เป็นมะเร็งด้วย แล้วออกกำลังกายได้ เซตแรกเบาๆ ข้างละ 10 1 ออกกำลังกายทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีปั่นจักรยาน ออกกำลังกายอย่างมีความสุข เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปเดิน อีกประมาณสัก เดินประมาณสัก 10 นาที เล่นเวทกันสัก 10 นาทีบ้าง 15 นาทีบ้างนะครับก่อนกินข้าวเย็น แป๊บเดียวได้เหงื่อ ที่จริงออกมาก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 15 นาที ก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน จงหายจากโรคมะเร็งรายนี้ไปด้วยกัน อย่าทำตัวเศร้าสร้อยเหงาหงอย กินอาหารที่ดี กินน้ำเยอะๆ ตื่นนอนตอนเช้า ออกมาสูดอากาศ สูดลึกๆให้เต็มปอด 5 ครั้ง 10 ครั้ง ก่อนที่จะอาบน้ำอาบท่าแล้วไปตลาดเพื่อไปจ่ายกับข้าว เอามาทำกิน นี่คือกิจวัตรประจำวันของผมในทุกๆวัน วันนี้โชคดีเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน เราต้องหาย ต้องหาย และต้องหาย อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ